ครับนั่นปลานินตัวใหญ่นันะ่นห่ะตัวดำๆครับครับครับที่มันควายต้นทัวไวจ้ะโยดต้นทัวเป็นแถวไปเลยนี่ก็ต้นคาต้นคาตัง้งคาตั้งคาพี่นอ้องตั้งคางามไอยากลงไเ,เล่นทุ่งนาลมเย็นสบายที่ทุง่งนาวันนี้ ต้องลงต้นหญ้าต้องลกสวนน้ำสวนน้ำสวนน้ำตรงนันสวนน้ำาุ้สวนน้ำสวนน้ำต้องมัดสวนน้าครับครับต้นหญ้าค้าพี่น้องต้นหญ้าค้ากำลังออกดอกต้นมะเขียบต้นมะเขียบตาทัตาทกํกำลังจะใส่ปุ๋ยอยู่ตรงนู้นตาทัวกำลังจะใส่ปุ๋ยแดดจ้ามองไม่เห็นหน้ากล้องเลย ายา่ได้กี่นาทีแล้วเก้าเนาะวีนาบุญนาบีนี่นาหกนาประมาณนี่กำลังหยอดหยอดทั่วไว้กำลังหยอดนาตะโทตะโทะกำลังจะใส่ปุ๋ยอยู่ตรงนู้นตะโทะกำลังจะใส่ปุ๋ย แดดจ้ามองไม่เห็นหน้ากล้องเลยม,นนะมาเดินรอบออนะรอบบอ่อปลาเยเพนดูปลาเยเพนนายเยเพนจะปลูกว่ายมาตรงนี้ังไงได้ปลาว่ายน้ำได้แดดทไมมันชอบมาว่ายมาหาเรามาเดินรอบออนะรอบบอ่อปลาเยเพนดูปลาเยเพน นายยเพ็นจะปลูกครับครับทุบ่งนานาปีนี้มีแต่ปลาเข่าหลายพี่โนโอ้องมันจะพืชไหลใา่าในต้นทัวไวจ้จ้ะหยดต้นทัวเป็นแถวไปเลย,ย,ยนี่ก็ต้นคาต้นคาตัางคาต่างคาพี่น้องตั้งคาต้นทัวไวจ้จ้ะหยดต้นทัวเป็นแถวไปเลย,ย,ยนี่ก็ต้นคาต้นคา ต่างขาตั้งขาพี่น้องตั้งขาครับครับทุ่งนาหน้าปีนี้มีแต่ปลาเข่าหลายพี่น้องมันจะพืชไหลสาธยายครับครับทุ่งนาหน้าปีนี้มีแต่ปลาเข่าหลายพี่น้องมันจะพืชไหลสาธยายครับยัยเพนต้นมะเขยบต้นกระเพราอันอาตายขัวตายขัว พ่อเตอร์ไต้ขั่วไตยขั่วย่างคามขั่วไปเดินไปไปแดดร้อนเลยแดดร้อนกลับบ้านเรืองไปมาเดินรอบรอบบ่อป่ายายเพนดูปลายายเพนนายายเพนจะปลูกข้ามขั่วข้ามขั่วเห็นแต่ลูกออสนี่มีแต่ลูกออสนี่ลูกออส ได้กี่นาทีแล้วสวนนามมา้ำสวนน้ำสวนน้ำส,วน,ว,สวนน้ำสวนน้ำสวนน้ำครับครับน,น้าตาลีปน้าเทปีนี่น้าหกน้าประมาณนี่กำลังหยอดหยอดทั่วไว้กำลังหยอด สวยงามคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆเดิน,นชมทุง่งนาธรรมชาติเดินชมปะะ่าหญ้าปลูกต้นขาเอาไว้ปลูกมะพร้าวน้ำหอมตัวดำดำไหมป้าโอ้ปลานินตัวใหญ่ปลานิลตัวใหญ่ตัวดำๆอ่ะตัวดำๆนะเห็นครับเห็นห้าเพนนอนนาตะวีปลูกแก็ปีนี่นาหกนาประมาณนี่กำลังหยอดหยอดทั่วไว้กำลังหยอด ได้กี่นาทีแล้วเย้เพนต้นมะเขียบต้นกะเพราอันอาตายขวะตายขวะพอเตอร์ตายขวะตายขวะย่งางคามขวะไปเดินขบัขบขับทุ่งนานาปีนี่มีแต่ปลาเข่าหลายพี่น้องมันจะพืชไหล คิปนี้ก็พาเพื่อนๆไปชมทุง่งาธรรมชาติเดินชมป่าหญ้าครับเดินปลานินตัวใหญ่น่นห่าตัวดำๆครับครับครับมีต้นที่มันไหวย่ต้นห้าค้าพี่น้องต้นห้าค้ากำลังออกดอกต้นมะเขียบต้นมะเขียบปลูกต้นขาเอาอเวไว้ปลูกมะพร้าวน้ำหอมน้ำดำไหมป้าโอ้ปลานินตัวใหญ่ปลานินตัวใหญ่ตัวดำดำเห็นครับเห็นครับเห็น ได้กี่นาทีแล้วสวนน้ำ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 ครับครับมาเดินรอบรอบปอป่าเยเพนดูปลาเยเพนนายเยเพนจะปลูก ว่ายมาตรงนี้ยังไงได้ปลาว่ายน้ําได้แต่ทำไมมันชอบมาว่ายมาหาเราครับนั่นปลานินตัวใหญ่น่าหนาตัวดำดำครับครับครับที่มันว่ายเยูเพนต้นมะเขือต้นกระเพราอันอันตายขั้วตายขั้วพอตเตอร์ตายขั้วตายขั้วยางขามขั้วไปเดินครับนั่นปลานินตัวใหญ่น่าหนาตัวดำดำครับครับครับที่มันว่าย ได้กี่นาทีแล้วข้ามขวข้ามขวาก็เห็นแต่ลูกออสนี่ม<ะ>ีแต่ลูกออสนี่ลูกออสว่ายมาตรงนี้ยังไงได้ปลาว่ายน้ำได้แต่ทำไมมันชอบมาว่ายมาหาเรานะมาเดินรอบ รอบ,บอรปอปลาเยเาเยเพยนดูปลาเยยเพนหน้าเยยเพยนจะปลูกว่ามาตรงนี้ยังไงได้ปลาว่ายน้ำได้แต่ทำไมมันชอบมาว่ายมาหาเราหน้าตะวีปหกแค่ปีนี้หน้าหกหน้าประมานนี่กระลังหยอดหยอดทั่วไว้กระลังหยอดอมาเดินรอบ รอบ,บอรปอปลาเยเพนดูปลาเยเพนนายเยเพนจะปลูกลมเย็นสบายที่ทุง่งนาวันนี้นนต้นหยาค้า,าพี่น้องต้นหยาค้ากำลังออกดอกต้นมะเขียบต้นมะเขีย ب, บท้าเป็นปลานินตัวใหญ่นะตัวดำๆครับครับครับนนที่มันหวายอยู่ บบเต่าผีกุ้งเทพผีนี่นาหกนาประมาณนี่กระลังหยอดหยอดทั่วไว้กระลังหยอดเยเพนต้นมะเขยบต้นกะเพราอันอันตายขวบตายขวบพอตเตอร์ตายขวบตายขวบย่งางคามขวบไปเดิน <laughs> ไปไปแดดร้อนแดดร้อนกระเป๋าเถอะไปครับเป็นปลานิลตัวใหญ่น่าหนาตัวดำดำครับครับครับนนที่มันว่ายอยู่ว่หวมา ได้ปลาว่ายน้ําได้แต่ทำไมมันชอบมาว่ามาหาเราวได้ปลาว่ายน้ำได้แต่ทำไมมันชอบมาว่ายมาหาเราสวนน้ำนะสวนน้ำสวนน้ำตรงนันสวนน้ำสวนสวนน้ำสวนน้ต้องน้สวนน้ครับครับ สวนน้ำสวนน้ำสวนสวนน้ำสวนน้ำครับครับต้นทั่วไว้จ้ะหยอดต้นทั่วเป็นแถวไปเลยนี่ก็ต้นคาต้นคาตั้งคาตั้งคาพี่น้องตั้งคาสวยงามคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆจะชมดูธรรมชาติเดินชมป่าหญ้า ปลูกต้นขาเอาไว้ปลูกมะพร้าวน้ำหอมตัวดำดำไหมปลาโอ้ปลานิลตัวใหญ่ปลานิลตัวใหญ่ตัวดำดำเห็นครับเห็นครับเห็นข้ามขวักข้ามขว <c oughs> ักเต้ยเห็นแต่ลูกออสนี่ม <ปะ S 2> ีแต่ลูกออสนี่ลูกออสไปไปแดดร้อนแล้วแดดร้อนกลับบ้านเถอะไปครับเนียนปลานิลตัวใหญ่นั่นน่ตัวดำดำครับครับครับนี่ที่มัน คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆเ,เดินชมดู่งน้ธรรมชาติเดินทมปา่าหญ้าครับเป็นปลานินตัวใหญ่น่นห่ะตัวดำๆครับครับครับันที่มันว่ายอยอ้ยลมเอ้นหญ้าต้องลม